ใส่สูตรก่อน
เออ ขั้นแรกเราต้องทำให้กำลังสองมันหายไปก่อนถูกปะ เนาะใช้สูตร cos กำลังสอง a ไหนท่องมาสิสูตร cos กำลังสอง a คือ
หนึ่งบวก cos สองเอส่วนสอง
โอเค หนึ่งบวก cos สอง a ส่วนสองยาวๆถูกไหม นะฮะ แล้วก็ทำอย่างนี้กับทุกๆพจน์ถูกป่ะอ่ะเครื่องหมายบวกตามมาค่อยๆทำนะ หนึ่งบวก cos แล้วก็ สอง เอ นะครับ เอ่อ คูณเข้าไปเลยก็ได้มั้งเนาะ สองร้อยสี่สิบ บวก a บวก สอง เอ แล้วก็ส่วนสองยาวๆเหมือนกันแล้วก็ทำมา หนึ่งบวก cos นะครับ ที่เต็มหายไปหน่อย หนึ่งบวก cos สอง เอ นะฮะ ก็คือสองร้อยสี่สิบ ลบ สอง เอ ส่วนสอง โอเคไหม นี่คือขั้นแรก นะครับ ขั้นต่อไปทำอะไรนะจากข้อเมื่อกี้เรียนแบบเลยมันเหมือนกันแน่นอน
ลืม
พยายามแกะ แกะตัวเลขออกหรือว่าพยายามแกะตัวเลขออกนะฮะ ซึ่ง สำหรับข้อนี้เหรอ เราสามารถแกะในการดึงตัวร่วมก็ยังได้นะ ได้ไหมคิดว่าได้ไหม อืม
อืมแต่ได้เฉยๆ
ไม่ได้ ไม่ได้
หนึ่งส่วนสอง
สลับที่ได้เฉยๆเนาะเอาหนึ่งส่วนสองสลับที่มาอยู่ด้วยกันเนาะ ก็เป็นหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองแล้วก็บวกหนึ่งส่วนสองสลับที่แล้วก็จับหมู่ใช่ป่ะ เครื่องหมายต้องเป็นบวกเนาะเราไม่ได้ดึงตัวร่วมใช่ไหม เหลืออะไรฮะ เหลือ cos สอง เอ ถูกไหมฮะ cos สอง เอ ส่วนสอง ข้างหลังเหลืออะไรฮะ cos สองร้อยสี่สิบ บวก สอง เอ ส่วนสอง แล้วก็ข้างหลังสุด ก็เหลือ cos สองร้อยสี่สิบ ลบ สอง เอ ส่วนสอง นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราจะคิดสองตัวนี้ก่อนคิดสีม่วงก่อน โอเคไหม เดี๋ยวต่อไปเราจะคิดสีม่วงก่อนคือตาม step ข้อเมื่อกี้เลยถูกป่ะตาม step ข้อเมื่อกี้เลย นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเลขที่เหลือเราค่อยๆทำนะอันข้างหน้าจะกลายเป็นสามส่วนสอง บวก cos สอง เอ เนาะส่วนสอง แล้วก็บวกสีม่วง ซึ่งสีม่วงเนี่ยเราจะใช้สูตรใช้สูตรอะไรดี ดึงตัวร่วมหนึ่งส่วนสองออกก่อนก็ได้เนาะ เฉพาะสีม่วงนะ เพื่อความง่ายเนาะจะได้หนึ่งส่วนสอง อืม ใช้สูตร cos a บวก cos b ถูกป่ะอ่าในท่องสูตร cos a บวก cos b สิครับ
คอสเอบวกสองคอ เอ บวกบี
a บวก b อ่ะค่อยๆทำนะสองร้อยสี่สิบ บวก สอง เอ นี่คือ a นะแล้วก็บวก b คือสองร้อยสี่สิบ เอ่อลบ สอง เอ นะฮะนี่คือ a บวก b แล้วไงต่อ
บวกเอ้ยคอสเลย
แล้วก็ cos a ลบ b ถูกปะ a ลบ b a ในที่นี้ก็คือสองร้อยสี่สิบ บวก สอง เอ แล้วก็ลบอย่าลืมแจกลบโอเคไหมอย่าลืมแจกลบ ลบสองร้อยสี่สิบบวก สอง เอ โอเคไหมครับ ใครโทร เดี๋ยวนะวางไปก่อน จบแล้วใช่ไหมสูตรมีแค่นี้ใช่ปะ
อืม
ก็คือ cos a บวก cos b เท่ากับสอง cos a บวก b ส่วนสองเออลืมส่วนสองใช่ไหม แล้วก็ cos a ลบ b ส่วนสองนะฮะลืมส่วนสอง โอเค โอเคแล้วเนาะ ไปต่อแล้วนะ เพราะนั้นบรรทัดต่อไปข้างหน้าเราไม่สนใจนะเราจะพยายามทำสี ม่วงต่อนะฮะข้างหน้าเราลอกมา วิธีลอกของอันนี้ก็คือ ทำอย่างนี้เลย นะครับ เราจะพยายามทำสีม่วงต่อมา อุ๊ย เปลี่ยนสีก่อน สีม่วง นะฮะ เอ่อ พยายามตัดก่อนมาตัดตึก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  นะครับ เพราะนั้นมันก็คือสอง cos สองร้อยสี่สิบ สอง cos สองร้อยสี่สิบ องศา นะ ส่วนตัวหลัง พยายามตัดก่อน ตัวหลังเอาอะไรตัดได้ เอ่อสองร้อยสี่สิบตัดสองร้อยสี่สิบได้ ถูกไหม เพราะนั้นตัวหลังก็จะเหลือ cos สอง เอ เห็นไหมครับชีวิตดีขึ้นไหมเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้แล้วนะ อ่ะต่อไปทำอะไร เอ่อ ดึงหนึ่งส่วนสองเป็นตัวร่วมอีกรอบดีไหม
น่าจะได้
เออเป็นตัวร่วมใหญ่ออกมาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเลขสาม บวก cos สอง เอ นะฮะ แล้วก็บวกด้วย เออต้องคิดเลขแล้วว่า cos สองร้อยสี่สิบมีค่าเท่าไหร่
หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง
อ่า cos สองร้อยสี่สิบมันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะนั้นอยู่ quadrant สามถูกป่ะคิดในใจ อยู่ quadrant สาม
อืม ก็ลบหนึ่งส่วนสอง
มัน มันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบมาหกสิบถูกไหม
อืม
อ่าวาดวงกลมหนึ่งหน่วยก็ได้อะ มันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบมาหกสิบ ค่าคอสอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็คือลบหนึ่งส่วนสองถูกต้อง อืม เพราะฉะนั้น มันคือลบหนึ่งส่วนสองนั่นเองเราก็แทนค่าเข้าไปเนาะแต่ว่าหนึ่งส่วนสองเราดึงออกไปแล้วนะ เพราะนั้นมันคือลบหนึ่งส่วนสอง แล้วมันจะไปตัดกับหนึ่งส่วนสองข้างหน้าของมันเอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งส่วนสองมันถูกดึงออกไปแล้วมันคือลบหนึ่งส่วนสองเดี๋ยวครูควรต้องเขียนเนาะ ก้อนนี้ เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองโอเคปะ ดังนั้น สรุปรวมความข้างหลังเนี่ยมันก็เลยเท่ากับลบหนึ่ง เพราะไอเนี่ยตัดตัดกันเห็นไหม ตัดกัน แล้วพอเอาลบหนึ่งคูณกับ cos สอง เอ ก็จะกลายเป็นลบ cos สอง เอ ครับผม ทันไหมฮะ เพราะนั้นตรงนี้เครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็น ลบ cos สอง เอ เห็นไหมชีวิตดีดี กรุงเทพชีวิตที่ดี นะฮะ ฝนตกทุกวัน <laughs> พจน์สองพจน์หลังตัดกันคำตอบก็คือสามส่วนสอง เป็นคำตอบ ตรงไหม อืม
อืม
เห็นไหมฮะ
เพราะเห็นเขาบอกว่าอะไรสักอย่างส่วนสองก็เลยทำส่วนสองเฉย
อ่าคิดซะยืดยาวเป็นตามนี้